พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป หนึ่ง การงานอาชีพ
เรื่องเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายครับ ก่อนอื่นเรามารู้จักเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายกันก่อนนะครับ เสื้อผ้าคือสิ่งที่เราใช้สวมใส่เพื่อปกปิดร่างกาย ช่วยให้ร่างกายอบอุ่น ทนต่อสภาพอากาศ ทั้งร้อนและหนาวได้ดีครับ เครื่องแต่งกายคือสิ่งที่เราใช้สวมใส่ร่วมกับเสื้อผ้า เพื่อจะได้ทำกิจกรรมต่างๆได้สะดวก หรือประดับตกแต่งเสื้อผ้าและร่างกายของเราให้สวยงามครับ ในอดีตมนุษย์เรายังไม่รู้จักการทอผ้าและตัดเย็บเสื้อผ้า จึงนำวัสดุต่างๆที่หาได้ตามธรรมชาติ เช่น ใบไม้ หนังสัตว์ มาใช้ปกปิดร่างกาย และประดับตกแต่งร่างกาย ด้วยการนำไม้ กระดูกสัตว์ หรือหินมาทำเป็นสร้อยคอ สร้อยข้อมือ และที่รวบผมครับ ต่อมามีการทอผ้าและคิดประดิษฐ์เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย พัฒนามาเป็นเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายที่เราสวมใส่ในปัจจุบันครับ